กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยเนาะยามเช้ากับน้องโบบารมีวันนี้ค่ะ เป็นเช้าวันพุธนะคะ ตรงกับวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ ก็วันนี้นะเป็น อีกหนึ่งวันสิ้นเดือนแล้วเนาะก็วันนี้ค่ะมีชุดพระมาให้พี่ๆได้ชมนะคะหลากหลายรายการเลยเนาะก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจพระองค์ไหนรายการใดนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลย แอดไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะ น้องสแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่เนาะพี่เนาะ ก็พระของน้องนะคะ สวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน พี่ๆพิจารณาให้ชอบดูให้ใช่ชอบรายการไหนแล้วทักมาหาน้อง ทางร้านค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะก็ เก็บเงินปลายทางแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าไม่สะดวกรับหรือไม่สะดวกจ่ายไม่ต้องมา ซี เอฟ เล่นนะพี่นัท เพราะว่าทุกครั้งที่ส่งของมีค่าใช้จ่ายเนาะ เน้นย้ำกันทุกคลิปเลย ก็ พี่ๆที่โอนเลยก็คือน่ารักมาก เอาจริงๆนะ ก็ยามเช้านะคะ จะเจอกับน้องโบค่ะ ช่วงยามบ่ายเย็นๆก็จะเจอกับแฟนเนาะ น้องจะลงคลิปไม่เกินแปดโมงของทุกๆวันนะคะ พี่ๆก็ เวลาลงคลิปมันต้องใช้เวลาอัปโหลดนิดนึง ส่วนช่วงเย็นนะคะ ใครที่สายพระกุพระเก่าพระเครื่องรางสายเครื่องรางเนาะ ฝากติดตามตอนเย็นได้เลย เดี๋ยวแฟนมาลงให้นะคะ พี่ๆ ก็น้องสแตนบายรอรับสายทั้งเช้าทั้งเย็นตลอดทั้งวันน้องเป็นคนตอบเอง แล้วก็ถ้าแบบมีบางช่วงที่ออกไปข้างนอกต้อง ขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละรายการเลยนะพี่นะ อ่ะ รายการแรกค่ะพี่เป็นพระหลวงพ่อโตนะคะ พี่เนื้อดินแบบนี้เลย สภาพสวยมากเลยนะพี่รายการนี้นะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ เห็นเม็ดแร่มวลสารแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องซูมให้ดูใกล้ๆอ่ะ นี่เลยค่ะพี่ หลวงพ่อโตค่ะพี่เป็นพระเนื้อดินแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ด้านหลังเห็นเม็ดแร่มวลสารเลย สวยมากรายการนี้เปิดหัวกันที่ อี พี แล้วลืมแจ้ง อี พี อี พี นี้ค่ะ สองสี่หนึ่ง นะคะพี่ อี พี ที่ สองสี่หนึ่ง ชอบองค์ไหนแคปรูปภาพมาได้เลย รายการนี้น้องเปิดค่ะเบาๆค่ะ ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะ ห้าร้อยบาทนะ รายการนี้นะพี่นะแบ่งปันให้นะคะนี่ ด้านหลังเห็นเม็ดแร่มวลสารแบบนี้เลยเนาะ ดูด้วยตาเปล่าก็คือแบบชัดเจนแจ่มแจ้งค่ะพี่ จัดได้จัดนะพี่นะรายการนี้เนาะ นี่ น้องส่งของไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ไปรษณีย์เท่านั้นค่ะ พี่ๆไปรษณีย์น่ารักมากเลยนะ เวลาที่แบบพี่ๆไม่รับสายหรือตามของเนาะเนาะ เขาจะโทรมาหาต้นทางทันที ก็ใครที่ปิดพระกับน้องไปนะคะ พี่ๆได้อ่า ถ้าเป็นช่วงเนี้ย ช่วงสิ้นเดือนเนี่ย จะเป็นโปรในของขนส่งเนาะแต่ว่าไปรษณีย์คือแบบการันตีเลยปกติน้องเคยทำขนส่งเอกชนมาเนาะตามงานยากมาก จริงๆรายการที่สองนะคะพี่นี่เลยค่ะเป็น เป็นเนี่ยเป็นเหรียญน้องน้องไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรน้องเรียกว่ากลีบบัวแล้วกันเนาะพี่เนาะหลวงพ่อพรหมนะคะพี่หลวงพ่อพรหมรายการนี้น้องเอา เอาสามร้อยแล้วกันนะพี่อ่ะสามร้อยบาทค่ะพี่นี่ สภาพกิจกระดีเก่าๆแบบนี้เลยหลวงพ่อพรหมนะคะขอสามร้อยเนาะพี่เนาะเผื่อใครอยากเก็บอยากเช่าบูชาแบ่งปันให้นะคะสามร้อยบาทรีบทักรีบโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะน้องมีไลน์สองไลน์สามารถทักไว้ได้เลยจะมีไลน์บารมีพระเครื่องกับไลน์น้องโบนะคะพี่ๆคะทักมาได้เลยถ้าโอนนะคะแจ้งน้องได้เลยถ้าโอนน้องส่งให้ฟรีเนาะ อ่ะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่สามค่ะพี่เป็นนี่รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกวยนะคะพี่เหรียญเอ้ยเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะสภาพเนี่ย รายการนี้เอาห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่เอาห้าร้อยบาทเช่นกันเนาะพี่เนาะเนี่ย แบ่งปันกันเขาเรียกว่าสมบัติผัดกันชมเนาะพี่เนาะสมบัติผัดกันชม อยู่ที่ว่าใครจะเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นะคะพี่ๆก็ดูให้ชอบชมไม่ใช่นะคะใต้ก้นเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยเนาะพี่เนาะ อ่า ก็วันนี้ค่ะมีพระมาหลากหลายรายการเลยนะพี่นะดูให้ชอบชมไม่ใช่ชอบรายการไหนต้องการรูปภาพเพิ่มเติมมุมไหนแจ้งน้องโบได้ อ่ารายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยเนี่ยพี่ชมนะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นรูปหล่อเช่นกันนะจ๊ะรูปหล่อค่ะพี่ หลวงพ่อแป้นค่ะพี่รายการนี้นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ผิวเขาเป็นเนื้อทองแดงเหมือนเนื้อนาคอะ เนี่ยพี่ดูเวลาเล่นแสงเขาจะเอาแบบออกสีนักๆทองแดงทองแดงนิดนึงนะคะ ก็อ่ะชมเนาะ รายการนี้ค่ะพี่น้องเอาห้าร้อยบาทเช่นกันแล้วนะพี่นะราคาแบ่งปันพาราเบาๆใครไหวใส่มาได้เลยนะพี่นะรับหลายองค์ราคาเราคุยกันได้ต่อรองได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทักมาก่อนนะพี่นะ นี่เลยน้องโบสแตนบายรอรับสายพี่ๆอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่รายการนี้เลยน้องเอาหกร้อยบาทนะคะพี่รายการนี้เอาหกร้อยเนาะใต้ก้นเป็นเนี่ยตะไบแบบนี้เลยเป็นหล่อโบราณนะคะ มีเกล็ดกระดี่สวยพี่รายการนี้สวยนะ อี พี นี้ อี พี ที่สองสี่หนึ่งนะคะตรงกับวันที่สามสิบตุลาค่ะ ก็ ดูให้ชอบชมไม่ใช่ค่ะพี่ชอบรายการไหนทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะ นี่สวยเลยพี่รายการนี้นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้ค่ะ ใครสายพระหล่อโบราณทักมา อ่ารายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะ รายการนี้นะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะ สภาพผิวหิ่งหิ่งเดิมๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เหรียญหลวงปู่แหวนเนาะ อ่ะ นี่ มีพญาครุฑด้านหลังค่ะ เราสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่นะ รายการนี้แบ่งปันให้นะคะ เปิดที่ อ่ะหกร้อยบาทละกัน อ่ะพี่อ่ะ หักคอฟันคอกันเลยวันเนี้ย หักคอฟันคอกันเลยเนาะ ยามเช้าจิบแฟแลพาไปกับน้องค่ะ ถ้าใครไม่ได้ดูตอนเช้าไม่เป็นไรเนาะ ว่างเว้นจากการทำงานช่วงไหนเข้ามาดูได้เลย นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ อ่ะ รายการต่อไปค่ะพี่นี่เลยเป็นกะลาแกะพระราหูนะคะ พี่นี่เลยเป็นเขาเรียกเครื่องรางเนาะ รายการนี้เนาะ รายการนี้น้องเอา ห้าร้อยแล้วกันอะ กะลาแกะนะ โอ้โหสวยมาก คนแกะนี่เก่งมากนะ เอาจริงๆ ห้าร้อยบาทค่ะ ราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้บางท่านไม่กล้าต่อไม่เขินอายเนาะ อย่าว่าแต่พี่พี่น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดเวลาบางท่านต่อมาแบบ ครึ่งต่อครึ่ง จุกๆไปเลย ก็ขอค่าน้ำมันนิดนึงเอาพูดตรงๆขอค่าน้ำมันกันนิดนึงเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อโมเหรอคะ เป็น <laughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมเนาะรายการนี้นะ นี่ด้านหลังค่ะ เป็นเนื้อผิวทองแดงลมไม่ได้ลมดำเนาะเนี่ย แต่ก็มีแบบเหมือนอารมณ์ลมดำนะ อ้ามดเยอะมากนะนี่ตายไปแล้วหนึ่งยังไม่ตาย คือคือ signature นะคะ มีอุดก้นอุดก้นแบบนี้นะพี่ ไม่มีกริ่งนะคะ ไม่มีกริ่ง รายการนี้เอาห้าร้อยบาทละกันนะพี่นะเอาห้าร้อยค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นหลวงพ่อทบวันนี้มีเหรียญหลวงพ่อทบมาด้วยนะ นี่ นี่ พระแท้ดูง่ายเดี๋ยวดูกันไปทีละองค์เดี๋ยวเอารูปหล่อก่อนเนาะรายการนี้ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบน้องก็เอาห้าร้อยบาทเช่นกันแบ่งปันกันไปอยากใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาทักไลน์มาได้เลยรายการนี้น้องเอาห้าร้อยค่ะพี่ นี่พี่ชมนะนี่ มีลูกประคำค่ะ สภาพเดิมๆเลยพี่เก่าๆเลยนะรายการนี้นะเพิ่งได้มาเลยนะรายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะ อ่า รายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะเนื้อทองแดงลุมดำทั้งองค์เลยนะพี่นะ ใต้ก้นนะคะอุดกริ่งอุดกริ่งนะกระดิ่งกริ่งดังกังวานเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะเอา ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ อ่าอุดกริ่งเลย หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ขาน้องขอเป็นตัวเลขกลมๆเนาะอ่ายิ้มละห้าร้อยละกันนะพี่นะยิ้มละห้าร้อยบาท รายการนี้ค่ะรายการนี้ค่ะพี่ เป็นทองชุบทองนะคะพี่ชุบทองนะรายการนี้เนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะวัดท่าซุงค่ะรายการนี้น้องเอาหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทใต้ก้นเป็นแบบนี้เลยนะ <coughs> นี่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะพี่ <coughs> เป็นเหรียญค่ะเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องนี่ สี่ร้อยบาท สวยนะพี่นะรายการนี้ด้านหลังเป็นหลังยันห้าแบบนี้เลย ปีสองห้าหนึ่งหกนะจ๊ะพี่จ๋า อ่านี่ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญค่ะ เหรียญเล็กๆหลวงพ่อทิมนะคะรายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะสภาพแบบผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะพี่รายการนี้เอาสี่ร้อยเนาะพี่เนาะอ่าพี่อ่ะ ก็จมูกผิวอาจจะเปิดไปบ้างนะคะก็ตามสภาพการใช้งานนะจ๊ะพี่นี่ หลวงพ่อทิมค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่หลวงพ่อกลวยค่ะ วัดบ้านแคนะคะรายการนี้เป็นเหรียญถุงถุงแบบเนี้ย ยกช่อฟ้าวัดเดิมบางค่ะพี่รายการนี้น้องเอา สามร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเอาสามร้อยบาทเนาะใครไวใครได้รีบทักรีบโทรกันมาเลยนะพี่นะรายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลุมดำค่ะ อ่าวัดสัตหีบนะคะพี่รายการนี้หลวงพ่อ อุปชาอีนะคะพี่นี่ตรงห่วงเป็นแบบนี้นะนี่ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทแบ่งปันให้นะคะ นี่ ดูให้ชอบชมไม่ใช่ชอบรายการไหนทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ อ่า รายการต่อไปนะคะพี่เป็น เหรียญพระครูพิบูลค่ะ รายการนี้นี่ ขอบเป็นขอบแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ เนี่ยตรงเหรียญเขามีความแบบปิ้นๆเนาะ อ่ะพี่ชมนะ รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นพระชินราชห่วงเชื่อมแบบนี้เก่าสภาพผิวเดิมเลยพี่สภาพผิวเดิมเลยนะ รายการนี้น้องเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันเนาะพี่เนาะสภาพผิวเดิมๆเลยหิ่งๆเผื่อใครอยากเก็บอยากมี ไว้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเช่าบูชาแบ่งปันให้สี่ร้อยบาทนะคะ ตรงนี้เป็นแบบเนี้ย แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาหาน้องได้เลยนะ ยามเช้าวันนี้จีบแฟร์แลพาไปกับน้องโบ ใครไม่ได้เห็นยามเช้าไม่เป็นไรเนาะก็เวลาไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานกดเข้ามาดูคลิปน้องได้ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วกดถูกใจทุกครั้งที่น้องลงมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย รายการนี้ค่ะหลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่ปีสองสี่เก้าห้าค่ะพี่รายการนี้น้องเอาห้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะนี่สวยสภาพผิวคลิ้งคลิ้งเลยพี่รายการนี้เนาะ อ่า รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ จุดไข่ปลารอบเหรียญรุ่นนี้นะคะ เป็นห่วงตันค่ะพี่นี่ อ่า ด้านหลังค่ะพี่นี่เป็นแบบนี้นะ ห่วงตันแบบนี้เลย ก็รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะพี่สี่ร้อยบาทหลวงพ่อแดงค่ะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาก็ทักมาหาน้องโบได้เลย แม่ค้ามีตัวตนนะ ระวังมิจฉาชีพนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากจริงๆทุกช่องทางเลยนะพี่นะ อ่า รายการต่อไปค่ะพี่นี่เลย สภาพเดิมๆซีนเดิมเลยนะพี่นะนี่ เป็น เนื้อทองทองเหลือง ได้ไปสององค์พร้อมห่วงแบบนี้เลย ก็เดิมๆนะพี่นะนี่ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทค่ะพี่ รายการนี้เอาห้าร้อยนะ รีบทักรีบโทรมาได้เลย ต่อไปค่ะพี่เป็นตะกรุดนะ ตะกรุดเนี่ย มีรอยเนี่ย รอยจานแบบนี้ ตะกรุด ตะกรุดเอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ต่อรองได้ทักมาก่อนนะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทักมาหาน้องโบก่อนได้เลย รายการต่อไปนะคะพี่นี่อันนี้มีมาสองเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดเนื้ออ่าอัปปาก้านะเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะคะพี่มีสองเหรียญนะน้องเปิดเหรียญละ ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญละห้าร้อยบาทรับสององค์ก็ต่อรองได้คุยกันได้นะพี่นะมาสองเหรียญแบบนี้เลยเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่ ด้านข้าง วันนี้มาไวไปไวมากเลยเนาะขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องมาได้เลย นะพี่นะนี่ มาสองเหรียญเลย รายการต่อไปค่ะพี่นี่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกผิวแดงๆเลยแบบนี้เลยนะปีเก่าปีลึกนะคะพี่รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทนะพี่นะอ่า รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญเสมานี่นะ อ่าเหรียญเสมาแบบนี้เลย ขอบบางๆขอบตัดแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะพี่พระแท้ดูง่ายรายการนี้น้องเอาหกร้อยบาทนะพี่นะเอาหกร้อยค่ะพี่รายการนี้นะไปพร้อมห่วงแบบนี้เลยหกร้อยค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะเน้นย้ำเลยแอดไลน์มาหาน้องใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์แอดไลน์มาหาน้องได้เดี๋ยวน้องส่งลิงก์ <laughs> ส่งลิงก์พร้อมรูปภาพให้เนาะพี่น้องทุกๆครั้งที่น้องลงเลยนะพี่นะอ่ะรายการนี้เลย รายการต่อไปค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะเป็นผิวแบบนี้นะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่อ่ะขอบแบบนี้ค่ะพี่ ขอบเป็นแบบเนี้ย นี่ ด้านหลังค่ะพี่ นี่อันนี้ขอบด้านซ้ายนะ ใบหน้า รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่สี่ร้อยบาทนะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะเป็นเหรียญห้ามุมแบบนี้ ก็วันนี้นะมาไวไปไวจริงๆ <laughs> ก็ดูให้ชอบชมไม่ใช่ชอบรายการไหนแล้วค่อยทักมานะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้มีพระมาให้พี่ๆได้ชมหลากหลายรายการเลยนะ แต่ว่าน้องไปไว ถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์น้องมาได้เลย วันนี้อาจจะแบบไปไวนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลืมปลาคู่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะ ทักมาหาน้องได้ปลาเงินปลาทองนะคะ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะ รายการนี้ อ่ะปลาเงินปลาทองเอาไปห้อยได้เลย หรือแบบใครสายเครื่องรางก็ทักมาได้ วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้ชมหนึ่งชุดเพียงเท่านี้ พี่ๆท่านใดชอบพระรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลย วันนี้ก็ มาไวไปไวนิดนึงนะคะ พี่ๆก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ อย่าลืมนะคะน้องฝากกดติดตามกดถูกใจให้น้องด้วยวันนี้เนาะมีรอบส่งของนะคะ ก็ช่วงบ่ายๆถ้าพี่ปิดพักกับน้องเดี๋ยวน้องจะแจ้งเลขพัสดุให้ทราบอีกทีหนึ่งนะพี่นะ วันนี้จะมีเหรียญแล้วก็หลากหลายรายการเลยก็ ถ้าปิดพระช่วงบ่ายๆก็จะเป็นรอบส่งของวันถัดไป ถ้าภายในเช้าเช้าก็จะเป็นรอบส่งของวันนั้นๆเลยนะพี่นะ วันนี้นะคะน้องก็ฝากช่องทางไว้ด้วยช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปนะมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยวันนี้แบบพูดวกวนมากเพราะกลางคืนไม่ได้นอนนะคะกลางคืนไม่ใช่เวลานอนจริงๆ แบบช่วงนี้จะตื่นทุกชั่วโมงแบบสองชั่วโมงตื่นทีบางทีก็เบลอนิดนึงนะคะ ช่วงบ่ายๆก็ได้งีบนิดนึง อ่ะ ใครนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยกำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะพี่นะวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านและสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยเดี๋ยวยาเขียวจะมาแล้วเนาะก็พี่ๆรอน้องนิดนึงเดี๋ยวมีมาทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่เลยใครอยากลองนะทัก ติดตามไว้พี่เดี๋ยวมียายาเขียวยายาเขียวนะพี่เป็นน้ำมันมะลิหอมมากจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ